อย่างนั้นเนี่ย
มันมันกินจังไงกินเป็นโตบ่
ถอดนกแง้งแอนบอกเอาไหน
กินเป็นตัวเลย
อ๋อกินเป็นโต
หยิบเบิ้งดู อืม นี่ลองงองจังสิสิ กล้ากินมาเนาะมันคือเป็นลองงองผ่าน
ซีมเบิ่ง
กินกิน
แล้วเอาเอาซิมแม่
ฉันจะซีมให้ทุกคนดูนะ
เออเอากัด
ฉันจะเป็นความหวังของหมู่บ้าน
เออเอาลอง
มันมีกินยังไงวะนี่กินเป็นโตเลยกัน
เฮ็ดจังไดมัน เอาน้ำกิน
น้องส่งเอง นายเปิดไม่ให้เปิดมาให้ก็ถ่ายได้
เป็นจังไดบ้าง
นี่แค่เธอฉัน
มันคือคิดโดนแค่
จะถ่ายสวยใช่ไหม
มันก็ ก็ยังมันก็แซ่บอยู่มันก็ยังเขากินอ่ะ ทอดนกกระทาน้ำบานเขาว่า
คนเดี๋ยวหนูสิซิมให้เบิ่งน้องตะกี้น้องน้ำกินแล้วบอกว่าแซ่บแต่หนูบ่ฮู้ว่าหนูสิเคี้ยวได้บ่ว่าหนูจัดแขว โมมเบิดโตเลยบอก
โมมเลย
โมมเลย นี่เบิ่งทุกคน
ไหนนี่บอก
อืม
เป็นไง นั่นว่าแต่ฉันคิดโดน
มันเหมือนไม่กลิ่นของมันอะที่แบบ ถ้าคนแบบว่าบ่ค่อยกินของปลาเลยก็สิว่าแบบ มันสาบเนาะ
เออเออแมน
แต่นี่มันก็ออกหอมๆอ่ะแล้วก็มันๆคือกลิ่นไก่เนี่ยแต่มันแซ่บกว่า ว่าบอก
แมนเพราะว่ามันหย่ำแบบว่ากระดูกพลอยแล้วก็มองสมองมันนิดนึง
อืม แมมโอเคแซ่บผ่าน